เขียวแล้วพี่ แดงแล้วพี่
ไทยครองแชมป์รถติดที่สุดในโลกหลายปีซ้อน
มาลัยไหมพี่
โดย ห้าสิบหก ชั่วโมง คือตัวเลขที่คนไทยใช้เวลาอยู่บนถนนในปีปีหนึ่ง
เช็ค
นี่ยังไม่นับมลพิษบนท้องถนนที่แย่ลงทุกปี ทั้งๆที่รู้ว่ารถติด แต่ส่วนใหญ่ของการเดินทางกลับเป็นการใช้รถยนต์ส่วนตัวที่เหลือเป็นรถเมล์ รถโดยสารทางเลือก รถไฟฟ้า เรือ รถไฟ หรือที่เรียกว่าขนส่งสาธารณะ อืม พอดูก็ไม่แย่นี่ แบ่งออกมาต่างกันไม่เยอะ แต่อย่าลืมถนนมีจำกัด ปะ ไปอัดกันนะ นี่ถ้ายิ่งต้องรวมรถเมล์และรถโดยสารทางเลือกอีกนะ อ่ะ อัดกันเข้าไป ทีเนี้ยลองเดินกันดูดิว่าเป็นไง อืม เบียด ชน ขยับ ก็ยาก ไหนจะยังไม่รวมพวกหนี้สินจากรถที่ต้องซื้อมาใช้กันอีก โอ้โห เศร้า คำถามแล้วทำไมพวกพี่ๆถึงไม่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะล่ะ เข้าใจ เข้าใจว่าคำตอบอะมันก็จะประมาณเนี้ย ไม่แปลกใจอะที่คนจะยอมกู้หนี้ยืมสินเพื่อซื้อรถยนต์เพิ่มเข้าไปอีก แต่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเราทำระบบขนส่งสาธารณะให้มันดี ให้มันถูก ให้มันปลอดภัย ให้มันมีคุณภาพล่ะ
ยังไงอ่ะ
ใช้เงินในโครงการต่างๆที่ผ่านมา เราจะลดโครงการที่ซ้ำซ้อน แล้วนำเงินภาษีที่ประหยัดได้ไปพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ
หนึ่ง ทำให้คุณภาพดี รถสะอาด ปลอดภัย บริการดี มีมาตรฐาน สอง ราคาถูก สาม เข้าถึงง่าย ครอบคลุม ไม่รอนาน
ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ ทุกคนได้ประโยชน์
ดี แล้วต่อไปเนี้ย คนจะได้ไม่ต้องไปทนเบียดเสียดกันอีกต่อไป ไม่ต้องเป็นหนี้จากการซื้อรถ ลดความไม่เท่าเทียม เพราะคนไม่ต้องมีรถก็เดินทางได้ เนี่ย พอขนส่งสาธารณะมันดี คนส่วนหนึ่งก็หันมาใช้ ทุกคนก็ได้ประโยชน์ เอาลองเดินใหม่ดิ แถมบรรเทาปัญหารถติด เพราะถนนโล่งขึ้น ลดพลังงาน ลดมลพิษบนท้องถนน และสุดท้ายลดเวลาในการเดินทาง เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตเพิ่มขึ้น เนี่ยเขาเรียกขนส่งสาธารณะ เพื่อทุกคน
ประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ใช่ประเทศที่คนจนมีรถ แต่เป็นประเทศที่คนรวยใช้ระบบขนส่งสาธารณะ